จัดกระบะ4ประตูยกสูงนะครับผมที่ผ่อนไม่เกิน 8,000 บาทนะใครตามหา Toyota Revo นะครับที่ผ่อนเบาๆราคาดีๆที่สำคัญได้รถสวยนะครับดูคลิปนี้ไปด้วยกันได้เลยครับ สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านเลยนะครับผมวันนี้ผมเซลแม็กนะครับเอากระบะมานำเสนอหนึ่งคันนะครับคันนี้เป็น Toyota Revo ได้เป็นรุ่น 2.4 ตัว E+ นะครับผมกับเกียร์ธรรมดานะครับ คันนี้น่าสนใจมากเป็นรถเข้าใหม่นะเพิ่งเข้ามาเมื่อวานเลยนะครับถ่ายคลิปอยู่นี้นะครับวันที่ 24 กันยายนนะครับผมรถคันนี้จอดเมื่อวันที่ 23 ตอนเย็นๆนะครับ เลยมาอัปเดตหน่อยนะต้องบอกก่อนนะครับว่ารถยังไม่ได้ทำสภาพปรับสภาพใหม่นะครับคือเดิมๆหมดเลยทุกอย่างเดิมหมดนะครับวันนี้มีตำหนิตรงไหนนะได้เห็นแน่นอนนะครับผมใครตามหาอยู่ไหมกับ Toyota Revo นะครับ4ประตูยกสูงนะครับเป็น Prerunner นะ คันนี้นะครับเป็นปี 2017 นะครับผมกับราคาตั้งขายนะครับ 439,000 บาท ถ้าลูกค้าฟรีดาวนะมันจะผ่อนอยู่ประมาณ 7,000 กว่าบาท 8,000 นะครับผมก็ถือว่าได้รถสวยไปขับ1คันนะแล้วก็เป็นแบรนด์หลักด้วย Toyota เนาะ เอาไปใช้งานเอาไปเดินทางใช้ในครอบครัวนะครับรับรองเลยว่าทนทานใช้งาน คุ้มค่าทุกบาททุกสตางค์แน่นอนนะครับ กระจังหน้านะครับนี่เขาจะเป็นโฉมก่อนที่จะเปลี่ยนเป็นโฉมหน้าหล่อนะ จริงๆโฉมนี้ก็ขายดีนะครับผมกระจังหน้าเป็นโครเมียมนะครับได้ไฟหน้าเนี่ยเขาจะได้เป็นไฟหน้าที่เป็นแบบ โปรเจคเตอร์แล้วนะครับมีไฟ daytime มาให้นะเพราะว่าเขาเป็นตัวที่ขยับขึ้นมาเนาะคือถ้าเกิดเป็นตัวเริ่มต้นเนี่ยมันจะได้ไฟหน้าธรรมดานะครับแล้วก็ไฟ daytime ไม่มีให้ ไฟตัดหมอกไม่มีให้นะครับแต่ว่าคันนี้ให้มาครบหมดเลยนะครับผม รถสภาพเดิมๆนะเนี่ยลูกค้าเห็นอยู่นี่คือเห็นเลยนะ เดิมๆนะ แม็กนะครับนี่ยังไม่ล้างนะมันก็มีคราบฝุ่นบ้างนะครับธรรมดาเนาะ เรื่องปกตินะครับผมยังไม่ล้างเนาะ แล้วก็ในส่วนของเนี่ยซุ้มล้อนะครับผม ประมาณนี้นะประมาณนี้ กระจกมองข้างนะครับโครเมียมนะไฟเลี้ยวในตัวมีให้นะครับเป็น4ประตูลูกค้าติดตัวเบ้ากันรอยมาด้วยนะ คันนี้ได้เบาะ เป็นเบาะผ้านะครับผมสีน้ำตาลนะเป็นเบาะผ้าสีน้ำตาลนะสภาพเบาะจริงๆก็ยังดูดีอยู่นะ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 100,000 โลเนาะก็ไม่ได้ใช้เยอะนะผมว่านะ รถมัน8ปีนะครับผมรถ8ปีใช้แสนโลก็ถือว่าปีหนึ่งน่าจะหมื่นนิดๆนะก็ใช้ไม่เยอะนะครับ ใช้ในครัวเรือนเนาะนี่เห็นไหมครับตัวสภาพเบาะนะเป็นสีน้ำตาล สภาพเบาะยังดีอยู่นะครับเนี่ยตึงๆเลยนะครับทั้งบริเวณคนขับแล้วก็คนนั่งอันนี้ขนาดคนขับนะ คือคนขับเบาะคนขับปกติมันจะช้ำที่สุดแล้วสำหรับเบาะในรถเนาะแต่ว่าเนี้ยเห็นไหมสภาพเบาะคือโอ้โหตึงเปี้ยเลยนะครับ จอกลางมีให้ด้วยนะครับมีกล้องถอยหลัง built-in จากโรงงานด้วยเนาะ ได้ตัว แอร์แบ็กคู่หน้ามาให้นะครับช่องแอร์ใหญ่ๆแบบนี้เลยนะที่วางแก้วน้ำนะครับผมช่อง อันนี้มันแช่เครื่องดื่มได้นะลูกค้า แช่พวก M100 กาแฟกระป๋องได้นะมันมีช่องให้แอร์มาข้างนอกเนาะอันนี้เป็นช่องเก็บเอกสารนะมีฝุ่น เดี๋ยวทำความสะอาดให้อย่างที่บอกไปแล้วรถเข้าใหม่นะ มือจับโครเมียมนะครับผมให้ดูโครงสร้างหน่อยดีกว่า โอ้โห จริงๆอ่ะคันนี้นะครับถ้าใคร สนใจนะต้องรีบหน่อยนะเพราะว่ามีคันเดียวนะครับราคาดีด้วยนะครับ คิดว่าน่าจะอยู่ไม่นานนะราคานี้ ด้านหลังนะครับ เบาะไม่มีคราบนะครับมีพวกคราบน้ำที่แบบทำน้ำหกในรถเนาะ แต่ทำความสะอาดให้นะครับผม อันนี้เบาะสภาพสมบูรณ์เลยนะน่าจะไม่ค่อยได้เปิดใช้เท่าไหร่เพราะว่าสภาพแบบเบาะนี่ตึงเยอะมากเลย ช่วงล่างหน่อยดีกว่านะครับเนี่ยแชสซีเดิมๆนะครับ ไม่มีเว้ามานะครับไม่ตัดต่อมาแน่นอนนะครับยางอะไหล่อยู่ครบถ้วนหมดนะครับแหนบเพลาสมบูรณ์แน่นอนเลยนะสติกเกอร์พีรันเนอร์นะครับ คือถ้าจากเท่าที่ดูนะ คาดว่าลูกค้าน่าจะจอดรถในร่มเพราะว่ารถ8 ปีอะครับเขาจอดตากแดดนะสติกเกอร์มันจะลอกตรงนี้เยอะเลยนะครับ ก็มองหลัง built-in นะครับจากโรงงานเลยนะครับแล้วก็ได้ตัว liner เป็นของโตโยต้าด้วยนะครับ ค่อนข้างครบนะคันนี้จริงๆน่าใช้เหมือนกันนะ สำหรับกระบะเนาะที่เป็น4ประตูยกสูงอะ คือแบรนด์โตโยต้าจริงๆเขา นิยมอยู่แล้วเนาะขายดีพอกับอีซูแหละนะครับ มีจับโครเมียมกระจกปรับพับไฟฟ้านะครับผมพวงมาลัย multifunction นะครับสั่ง อันนี้ก็เรียกว่าปรับเครื่องเสียงวิทยุได้นะครับเชื่อมต่อมือถือได้นะ พูดคุยรับสายโทรเข้าโทรออกนะครับได้นะเดี๋ยวให้ดูข้างในหน่อยนิดนึงเนาะ ข้างในรถนะครับกุญแจก็จำเป็นแบบบิดอยู่นะ เหยียบคลัตช์หน่อยนะครับผมแล้วก็บิดเครื่องยังฟิตดีอยู่นะครับผมหน้าจอเห็นไหมใช้งานได้ปกติทุกอย่างเนาะ คันนี้เลขไมล์อย่างที่บอกไปเนาะ100,000กับอีก 10,000 โลไม่ได้เยอะนะไม่ได้เยอะนะครับ แล้วก็ตัวพวงมาลัยทำความสะอาดให้เนาะมีลูกค้าน่าจะไปติดทองมานะครับผมเป็นแผ่นทองอะตามวัดตามอะไรพวกนี้เนาะ เดี๋ยวทำความสะอาดให้นะครับแต่ว่าฟอนต์เนี่ยโลโก้โตโยต้าเนี่ยยังอยู่เงาๆนะครับไม่มีหลุดลอกเลยนะครับ นี่จอกลาง touch screen ได้ด้วยนะครับอันนี้แสดงฐานะของน้ำมันเนาะก็คือว่าเนี่ยเห็นไหม น้ำมันมันอยู่วันครึ่งถังเขาก็บอกว่าแบบมันวิ่งได้เท่าไหร่นะ450กว่าโลนะครับก็ถือว่า ใช้ได้นะใช้ได้นะครับผม เชื่อมต่อได้ปกตินะพวกมือถือนะครับกล้องถอยมีให้ให้ดูหน่อยนี่เห็นไหม กล้องชัดๆเลยนะครับผมเงาสะท้อนในกอเฉยๆนะแต่จริงๆกล้องชัดมากนะครับมองสบายตาเลย นะครับมองเห็นตัว กันชนด้านหลังเลยนะครับชัดเจน สวยๆนะอันนี้เป็นปรับแผงแอร์เนาะปรับง่ายอยู่แล้วนะครับช่อง USB ช่อง AUX มีให้ 12 โวลต์มีให้ 2 ฝั่งเลยนะครับซ้ายขวา ข้างในสถานะ Airbag นะครับทุกอย่างดูค่อนข้างใช้ได้นะค่อนข้างสมบูรณ์เลยนะครับเดี๋ยวทำความสะอาดนะเดี๋ยวทำความสะอาดแล้วก็น่าจะต้องเก็บงานนิดหน่อยนะครับไม่ได้เยอะอะไรนะคันนี้ ตัวพวกนี้ก็ค่อนข้างสมบูรณ์นะเห็นไหม ไม่มีหลุดลอกเลยนะฝ้าเพดานไม่เป็นขุยด้วยนะครับ เท่าที่ดูรอบคันนะครับทั้งข้างนอกข้างในเนี่ยผมคิดว่ามันก็เหลือเรื่องของการทำความสะอาดเนาะแต่ว่าโครงสร้างพวกอะไรเนี่ยดูเดิมๆหมดเลยนะ พวกตัวสีพวกอะไรเนี่ยก็คือโอ้โหแทบไม่มีริ้วรอยเลยอ่ะ ก็คือลูกค้าก็ใช้รถดูแลดีประมาณนึงเลยนะประมาณนึงเลยนะครับมีข้างในที่เบาะเปื้อนนิดหน่อยนะครับแล้วก็ แน่นอนรถมือสองมันต้องเก็บงานอยู่แล้วนะครับเพื่อให้มันแบบรถเวลาปล่อยเนี่ยจะได้สภาพที่เป็นสวยๆน่าใช้นะครับผม มาทดลองขับได้นะครับอยู่ที่กรุงเทพมีนบุรีนะครับผมคันนี้มีคันเดียวนะกับ revo นะครับ2.4 ตัว E Plus นะครับต้องมี Plus ด้วยนะ และคันนี้นะครับราคาตั้งขาย 439,000 บาทนะครับผมเครดิตดีฟรีดาวน์ได้นะผ่อนประมาณ 7-8 พันนะครับ 094-885-0526 นะครับเบอร์นี้ลูกค้า add ไลน์นะครับมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับหรือว่าถ้ากลัวจะเอาคันนี้มาทางคนอื่นนะ ยกหูโทรหาผมได้เลย 24 ชั่วโมงนะครับผมยังไม่หลับรับสายแน่นอนนะครับฝากไว้ด้วยนะครับกับ revo 4ประตูคันนี้มีคันเดียวนะครับ ก่อนจากกันไปนะครับฝากกดติดตามเอาไว้หน่อยนะช่องนี้เลยกระบะสวยๆมีทุกวันเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับขอบพระคุณและสวัสดีครับ